สวัสดีครับพอดีวันนี้มาเจอนักแบดในตำนานนะฮะ คือพบกันด้วยความบังเอิญนะครับนี่ ทักทายครับคือผมเนี่ยครับ เจอเขาแต่อยู่ใน Facebook นะฮะไม่เคยเจอตัวจริงเพราะว่าตีแบดเสร็จ
เดี๋ยวนี้เจอตัวเป็นๆแล้ว
พอตีแบดเสร็จนี่หนีไปเที่ยวอย่างเดียวฮะคือไม่ยอมมาตีแบดด้วยฮะทั้งที่เขานี่ฝากรอยแค้นกับผมมาเยอะฮะ เดี๋ยวพี่ตีเจอแล้วด้วยประจักษ์การด้วยนะนี่นะนี่ฮะนี่มากับครอบครัวนะครับเดี๋ยวผมแพนให้ดูฮะ
นี่ยูทูบเบอร์แล้ว เดี๋ยวรอที่ออกช่องยูทูบเบอร์
นี่ฮะวันนี้เรามาร้านพิซซ่าอะไรพี่
ร้านอะไรนะ
ชื่ออะไรนะพิซซ่าร้านเนี่ย ใช่
เดโซ
เขาบอกพิซซ่าอร่อยมากนะฮะพิซซ่าอร่อย
เหรอ ไม่แล้วคุณเข้ามาร้านนี้โดยตรงเหรอหรือเห็นผมแล้ว
ไม่ quest พี่
อ๋อ
หลาน quest มาเนี่ยเราก็ถ่าย location ใช่พี่ ถ่าย
อ๋อ
โอเคครับแล้วเจอกัน